ชิมอ่ะ
เพื่อน
ลองชิมว่าทุเรียนแบบนี้คือมันรสแค่ไหนนะ อ่ะลองดู
แป๊บนึง
ราคาอยู่นะคะ
จะมดหายไปไหนอ่ะ แปดสิบเก้าบาท
อ้าวมาแล้วจ้าทุเรียนแปดสิบเก้ามาแล้วจ้าต่อแถวเลยจ้าต่อแถวเลยจ้า
ใจดี
เอาอีกแล้ว
ให้ให้คนละหนึ่งลูกนะคะชะนีนะคะ ให้คนละหนึ่งลูกนะคะ โลละร้อยสี่สิบเก้าขายให้โลละแปดเก้าให้ท่านละหนึ่งลูกค่ะแบ่งกันทั่วทั่วถึงนะคะแบ่งกันให้ทั่วถึงท่านละหนึ่งลูกค่ะท่านละหนึ่งลูกแบ่งกันนะคะแบ่งกันเพราะว่าเป็นราคาพิเศษมด
เนี่ย เจ๊ทำถูกแล้วเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับช่องชาวชาว Channel ครับผมวันนี้เราอยู่ในฮะหน้าโกดังพี่ญาคนรุมครับผม ไปดูว่าอัปเดตหน่อยแล้วล่าสุดเป็นไงบ้างไปไปเลยไปเลยลุยไปเลย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีไหม
ชาวชาว Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนช่วยกันตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
เออ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่ะ <laughs> จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นชาวชาว Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มาแนล
อ่าแล้วพูดดังๆเลยชาวชาว Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
เก้าเก้าหรือแปดสิบ
อันนี้ทุเรียนที่ดีนะอันนี้เป็นทุเรียนที่ดีนะใครไม่กินถือว่าพลาดเออ
นี่ โหนี่ฮะ
ใครไม่กินทุเรียนแบบนี้ถือว่าพลาดมากแม่
ไม่ได้ นี่เพื่อน
เอาไว้ชิมเอาไว้ชิมอ่ะ ไม่เชื่อไม่เชื่อให้
นี่ เช้าเช้า
ชาวชาวชิมอ่ะชาวชาวลองชิม อ่ะชาวชาวลองชิม
นะครับ นี่เพื่อน นี่นะ
ค่ะค่ะ
นี่เพื่อนดู
เดี๋ยว ค่ะค่ะ อันนี้เงินไทย
นี่เพื่อนยังมาลองชิมนะ อืม หวานมากเลยอ่ะ อืม อร่อยหวานมากเลยเจ๊ อืมกินอยู่ไม่อยู่อ่ะ อร่อยหวานมากเลย อร่อยมากเลย ลดราคาเหลือเท่าไหร่ เหลือเจ็ดเจ็ดเก้าแปดเก้านะเฮีย เจ็ดเก้าหรือแปดเก้านะลดราคา น้องครับนี่ลดราคาแล้วเหลือเหลือเหลือเจ็ดเก้าแล้ว ได้คนละลูกนะคนละลูกเดียว เนี่ยทุเรียนเจ็ดเก้าเพื่อนทุเรียนเจ็ดเก้า ทุเรียนเจ็ดสิบเก้าบาทเพื่อน ยังไม่บอกให้คนละลูกสองลูกพออย่าเอาไปเยอะแบ่งกันกิน เนี่ย ทุเรียนเจ็ดเก้าเพื่อนทุเรียนเจ็ดเก้า ทุเรียนเราเจ็ดเก้าโอ้โหสุดยอดเลยนี่อันนี้กี่โลเฮีย อันนี้สองสองโล สองร้อยกว่าบาท โอ้ วันนี้แปดเก้าอันนี้ราคาแปดเก้าสองร้อยสามสิบบาทสองลูกถูกมากๆ นี่เจ๊หมดแล้วราคาทุเรียนนะเหลือโลแปดเก้านะ โอ้ดู คนละลูกสองลูกพอนะเขาให้จำกัดนะไม่เกินสองลูกนะคนหนึ่ง งั้นซื้อกันกระหน่ำเพื่อนๆ เพื่อน เนี่ยรถกระหน่ำเพื่อนคนมุงกันใหญ่แล้ว ชาวบ้านลดราคาแต่เจ๊มดลดราคาเพื่อนตลาดข้างนอกขึ้นราคาขึ้นราคาเจ๊มดลดราคาลดแหลกเลยเนี่ยเพื่อน
ขายให้แค่โลละแปดเก้านะ
ข้างนอกเขาขึ้นราคามาเจ๊ลดราคาล่ะ
ก็โปรไง
อ๋อโปร
ลูกค้ามาชอบถามว่า
โปรทั้งวันเลยทั้งมาไทยก็โปรตลอดเลยอ่ะ
ลูกค้าชอบถามว่ามีโปรไหมโปรอะไรเราก็ต้องจัด
อ๋อเนี่ย เฮีย เฮียยิ้มแห้งเลยเจอราคาโปรเจ๊เนี่ย
สุกเมื่อไรค่อยทานนะคะ
เนี่ยเพื่อน เหลือแปดเก้าร้อยสี่เก้าเหลือแปดเก้าโอ้โหสุดยอด
ร้อยสี่เก้าเหลือแปดเก้าเหรอ
ร้อยสี่เก้าเหลือแปดเก้าจ้า
โลละแปดเก้า
โลละแปดเก้าจ้า
โลละแปดเก้า
ถูกที่สุดแล้วแต่ว่าให้ให้ให้คนละลูกสองลูกนะไม่ให้ให้เยอะนะ
อ๋อให้คนละสองลูก
ไม่เกินสองลูกนะ
แปดเก้าเนี่ยนะ
แปดเก้าจะแปดเลือกเลยจ้า
แปดสิบเก้าบาท
โปรจ้าร้อยสี่เก้าเหลือแปดเก้าจ้า เนี่ยแต่ว่าแบ่งๆไปหลายๆคนนะคนละลูกสองลูกพอนะจ้า จะได้ไปทั่วๆกันนะเพื่อน ร้อยสี่เก้าเหลือแปดเก้าเลยจ้าเข้ามาเลยจ้าเข้ามาเลย
โลละแปดสิบเก้า โลโล
โลละร้อยสี่เก้าเหลือโลละแปดสิบเก้าเพื่อน
โปรนี้ทั้งวันใช่ไหมมีโปรอีก
อืม มีแค่หมดนี่ก็หมดเลย ไม่ทั้งวันจ้า หมดแล้วหมดเลยจ้ามีแค่สามหลัวนะจ้า เหลือโลแปดเก้าจ้าจากร้อยร้อยสี่เก้าเหลือแปดเก้า หมดแล้วหมดเลยมีแค่นี้จ้า เข้าไม่ได้เลยอ่าเข้าเลยจ้าเข้าเลยจ้า นี่เพื่อน โอ้ครับเข้าไม่ได้เลยเนี่ย นี่ร้อยสี่เก้าเหลือเหลือแปดเก้าเพื่อนเดินมามุงกันใหญ่เลยเพื่อน เอา เอฟ ซี จ๋า เอฟ ซี จ๋า เอฟ ซี จ๋ามาเลยจ้าร้อยสี่เก้าเหลือแปดเก้าจ้า ร้อยสี่เก้าเหลือแปดเก้า ใจแล้ว มีแค่สามหลวหมดแล้วหมดเลยนะ ไปรีบแย่ไปแย่งเลยจ้า ต่อแถวแย่งกันเลยจ้า ร้อยสี่เก้าเหลือแปดเก้าจ้า สนุกกันใหญ่แล้วเพื่อนๆร้อยสี่เก้าเหลือแปดเก้า โลละครับโลละ ลดกระหน่ำลดกระหน่ำ